เรื่องที่พี่น้องประชาชนอยากที่จะให้ ขยายถนนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หกห้า ตอนบ้านเนียงยะหาครับซึ่งถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักของพี่น้องชาวยะหาที่ สัญจรเข้าไปสู่เมืองยะลานะครับและอีกทั้งยังเป็น ทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองยะลาผ่านอำเภอยะหาผ่านอำเภอบันนังสตาไปสู่เบตงซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจทั้งยังเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหาไปสู่อำเภอกาบังอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันนะครับถนนเส้นนี้เนี่ยมีปริมาณการจราจรที่หนาแน่นมากครับและก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตบริเวณทางโค้งยาลอนะครับ ซึ่งในบางช่วงของถนนเนี่ยยังคงเป็นคอขวดอยู่ครับท่านประธานยังมีผิวจราจรกว้างเพียงแค่สิบสองเมตรฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้อยากจะประสาน ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ทำการขยายในช่วงกมศูนย์บวกสองร้อยถึงกมสี่นะครับเลขช่วงหนึ่งก็คือช่วงกมห้า ถึงกมเก้านะครับ เพื่อให้พี่น้องสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและเป็นการพัฒนาเมืองสำคัญที่สุดคือเป็นการลดปัญหาอุบัติเหตุอีกด้วยนะครับท่านประธานเรื่องที่สองก็คือผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องในตำบลลำใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสมาชิกอบตและนายกทั้งตำบลลำใหม่และตำบลลำพญานะครับในเรื่องของน้ำกัดเซาะผิวจราจรบริเวณถนนสายต้นพิกุลต้นตันหยีนะครับซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างสองตำบลนะครับหมู่บ้านกำปงบลูกาก็คือตำบลลำใหม่ไปสู่บ้านกระแดตำบลลำพญานะครับเนื่องจากพอฝนตกเนี่ยทำให้น้ำกัดเซาะทำให้ผิวจราจรเนี่ยเกิดการกัดเซาะทำให้เหลือผิวจราจรอยู่แค่เลนเดียวนะครับทำให้การสัญจรลำบากนะครับและก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่สัญจรนะครับฉะนั้นแล้วอยากจะฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้เร่งดำเนินการออกแบบดำเนินการก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งนะครับเพื่อทำให้ผิวจราจรสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัยนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากในเขตเทศบาลเมืองสเต็งนอกนะครับท่านประธานครับสเต็งนอกเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ เจริญอย่างเร็วมากนะครับทำให้มีการปลูกบ้านที่อยู่อาศัยมีการถมที่ ทำให้การจัดการบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่ทันกับความเจริญเติบโตของเมืองนะครับวันนี้เนี่ยผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากหลายหมู่บ้านมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่สามหมู่สี่หมู่หกหมู่เก้าหมู่สิบและหมู่สิบสองนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ติดกันเมื่อฝนตกเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมขังระบายไม่ทันฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยอยากจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ทำการศึกษาทำ master plan ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับทำการสำรวจเก็บค่าระดับค่า contour เพื่อเป็น Data ในการแก้ปัญหาต่อไป นะครับท้ายท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะฝากในช่วงใกล้ฤดูฝนนะครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมพร้อมในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของเครื่องสูบน้ำและทำการขุดลอกคูคลองเพื่อรับน้ำท่วมที่จะมาถึงขอบคุณมากครับท่านประธาน
ต่อไปขอเชิญคุณสุไลมาน บือแนปีแนครับ
บิสมิลลาห์ กับเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาประกอบไปด้วยอำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหาในส่วนของตำบลยะหาบางมุซีเนและตาชีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะหารือกับท่านประธานอยู่สามเรื่องด้วยกันครับท่านประธานครับ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องที่พี่น้องประชาชนอยากที่จะให้ ขยายถนนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หกห้า ตอนบ้านเนียงยะหาครับซึ่งถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักของพี่น้องชาวยะหาที่ สัญจรเข้าไปสู่เมืองยะลานะครับและอีกทั้งยังเป็น ทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองยะลาผ่านอำเภอยะหาผ่านอำเภอบันนังสตาไปสู่เบตงซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจและอีกอย่างทั้งยังเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหาไปสู่อำเภอกาบังอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ ปัจจุบันนะครับถนนเส้นนี้เนี่ยมีปริมาณการจราจรที่หนาแน่นมากครับและก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตบริเวณทางโค้งยาลอนะครับ ซึ่งในบางช่วงของถนนเนี่ยยังคงเป็นคอขวดอยู่ครับท่านประธานยังมีผิวจราจรกว้างเพียงแค่สิบสองเมตรฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้อยากจะประสานผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ทำการขยายในช่วงกมศูนย์บวกสองร้อยถึงกมสี่นะครับเลขช่วงหนึ่งก็คือช่วงกมห้า ถึงกมเก้านะครับ เพื่อให้พี่น้องสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและเป็นการพัฒนาเมืองสำคัญที่สุดคือเป็นการลดปัญหาอุบัติเหตุอีกด้วยนะครับท่านประธาน ประการต่อมาเรื่องที่สองก็คืออยากจะปรึกษาหารือกับท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องในตำบลลำใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสมาชิกอบตและนายกทั้งตำบลลำใหม่และตำบลลำพญานะครับในเรื่องของน้ำกัดเซาะผิว จราจรบริเวณ ถนนสายต้นพิกุลต้นตันหยีนะครับซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างสองตำบลนะครับหมู่บ้านกำปงบลูกาก็คือตำบลลำใหม่ไปสู่ บ้านกระแดหรือว่าตำบล ตำบลลำพญานะครับเนื่องจากพอฝนตกเนี่ยทำให้น้ำกัดเซาะทำให้ผิวจราจรเนี่ยเกิด การกัดเซาะทำให้เหลือผิวจราจรอยู่แค่เลนเดียวนะครับทำให้การสัญจรเนี่ยลำบากนะครับและก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่สัญจรนะครับฉะนั้นแล้วอยากจะฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้เร่งดำเนินการออกแบบดำเนินการก่อสร้าง เขื่อนกันตลิ่งกันตลิ่งนะครับเพื่อทำให้ผิวจราจรสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัยนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับท้ายที่สุดครับท่านประธานเป็นเรื่องของปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากในเขตเทศบาลเมืองสเต็งนอกนะครับท่านประธานครับสเต็งนอกเนี่ย ถือว่าเป็นเมืองที่ เจริญอย่างเร็วมากนะครับทำให้มีการปลูกบ้านที่อยู่อาศัยมีการถมที่ ทำให้การจัดการบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่ทันกับความเจริญเติบโตของเมืองนะครับวันนี้เนี่ยผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากหลายหมู่บ้านมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่สามหมู่สี่หมู่หกหมู่เก้าหมู่สิบและหมู่สิบสองนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ติดกันเมื่อฝนตกเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมขังระบายไม่ทันฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยอยากจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ทำการศึกษาทำ master plan ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับทำการสำรวจเก็บค่าระดับค่า contour เพื่อเป็น Data ในการแก้ปัญหาต่อไป นะครับท้ายท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะฝากในช่วงใกล้ฤดูฝนนะครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมพร้อมในเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของเครื่องสูบน้ำและทำการขุดลอกคูคลองเพื่อรับน้ำท่วมที่จะมาถึงขอบคุณมากครับท่านประธาน